สวัสดีจ้านะคะ มาเจอกันอีกแล้วกับยายใบกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อ หลังจากห่างหายไปโดนพี่น้อง แล้วก็ โดนกักโตนะคะ บ่ได้ไปเฮ็ดงานพี่น้องไอ้โควิดโคหยังนี่หลายพี่น้อง ให้เฮาต้องได้หยุดพักผ่อน พักหลายก็บ่ไหวเด้พี่น้องบ่มีสิกินนะคะเนาะ จักเพิ่นสิให้พักกี่มื้อนะคะรอบนี้ก็จักว่าสิพักจักมื้อพี่น้อง รอเบิ่งว่าไปตรวจแล้วสิจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มันเฮ็ดให้เฮาเครียดเด้พี่น้อง เพราะว่าไปตรวจนี่ก็ คือสายพันธุ์นี่มันบ่มีอาการแหม จักว่าเฮาก็เครียดว่าเฮาเป็นหรือบ่เป็นพี่น้องนะ มาเด้อมากินข้าวนำยายใบค่ะก็ เฮ็ดกินเองพี่น้องเท่าที่แบบมีหยังเฮ็ดอันนั้นนะคะเพราะว่ากักมาจากมื้อวะ ตั้งแต่วันหยังวันพุธบ่หรือพฤหัสนี่ล่ะจำบ่ได้ละพุธหรือพฤหัสนี่ล่ะ ก็ไปซื้อแต่พุ่นก็ซื้อกักตุนไว้เบิ่งไข่ดาวค่ะ นะคะอันนี้ยายใบอันผัดกะเพราปลากระป๋องพี่น้อง ผัดกะเพราปลากระป๋อง สุดยอดค่ะ ซิมแล้วรสชาติ ได้อยู่นะ <laughs> ใส่ซอสก่อนพี่น้อง ใส่ซอสก่อนค่ะไข่ดาว อาหารเช้าค่ะอาหารเช้า มาเด้อค่ะไผยังบ่กินนะคะ ผู้ใดที่ว่าอันอยู่ห้องโดนกักโตบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะคะห้ามเดินทางไปไสมาไสกะมาเด้อกินข้าวกับยายใบจ้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อเบิ่งผัก แก้เลี่ยนพี่น้องย่านมันเลี่ยน สลัดแก้วพี่น้องแต่มันจิเข้ากันบ่แต่มันมีส่ำนี้พี่น้อง เบิดความจริงแล้วก็มีเครือแตงหยังซี้ล่ะแต่ว่าบ่ได้ซื้อมานะคะ มาเด้อค่ะ เลิศอยู่เด้พี่น้องผัดกะเพรานี่เบิ่ง ยั่วๆเลยนะคะยายใบก็ใส่อันต้นหอม เน้นเป็นใบกะเพราพี่น้องเพราะว่า ใบกะเพราเนี่ยก็อีกหนึ่งอย่างนะคะเป็นอัน เอิ้นว่าเป็นหยังนะเป็นอัน สมุนไพรที่ว่า ซอยอันอิหยังเกาะให้เฮามีภูมินะพี่น้องมีภูมิในต้านในโควิดแต่บ่ได้แก้โควิดเด้พี่น้องเพียงแต่กินแล้วเฮ็ดให้เฮามีภูมิขึ้นมาซื่อๆ เอาคือแบบ ขิงข่าตะไคร้จังซี้ล่ะพี่น้อง ให้เฮามีภูมิต้านทานซื่อๆนะคะ คือกันน่ะ เป็นอีกอันนึงเนาะพี่น้องกันยายใบก็เน้นหลายเติบ แซ่บ ผู้ใดอยู่ห้องคือยายใบลองเฮ็ดกินเด้อ นะคะผัดคือเฮาผัดกะเพราทั่วไปพี่น้อง ใส่ซอสใส่หยัง แล้วยายใบมักหวาน ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ เลิศ เลิศแซ่บ เลิศแซ่บเลยพี่น้อง ไข่ดาว ไข่ดาวแบบ ยั่วๆ ดาวแบบ บ่สุกนะคะพี่น้อง มักแบบนี้ แซ่บ มาเด้อค่ะผู้ใดยังไม่ได้กินข้าวเช้า กินแล้วกะ น้ำแรงพุ่นล่ะพี่น้อง เผ็ดกำลังพอดี กำลังแบบ น่าถือเรื่องอีหยังพี่น้อง ตำบักหอมบักฮุง กะงดได้พี่น้องบ่กิน เพราะเขาย่านท้องเสีย ท้องบ่ค่อยดีก็งดตำบักหุ่ง ท้องเสียมาแล้วมันลำบากถ้ากับเอ้ย เขาเป็นโควิดบ่ ท้องเสียก็เอ้ยเขาเป็นโควิดบ่จังซี่นะ เน้นใบกะเพราเลยค่ะ กล่องมันเป็นมั่วๆพี่น้องมั่วบ่ แซ่บอีหลี อร่อยจุง หอมใบกะเพรา ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดลองนะพี่น้อง แซ่บ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ยายใบในเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า